สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาเจอกับเซียนส่องนะคะ ทางช่องบุญนำโชคอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องก็มีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ อย่างที่ได้สัญญาไว้นะคะว่าคลิปถัดมานะคะจะเป็นแนวทางของเลขมหารวยนะคะ ชุดคู่มหารวยนั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้นะคะบอกเลยว่ามีทีเด็ดมาฝาก เอฟ ซี แน่นอน ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังที่ดีที่เด็ดนะคะ แนวทางในคลิปนี้ก่อนอื่นเลยเนาะเข้ามาปุ๊บนะคะ เจอหน้าเซียนสองปั๊บก็ฝากทุกๆท่านนะคะ ช่วยกันกดไลค์เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กำลังใจทางช่องนะคะ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจนะคะ เจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขเนาะที่ได้เอาแนวทางดีๆมาฝากมาแบ่งปันเราแบบฟรีๆนะคะ มีไลค์มีแชร์เยอะๆนะคะ คนนำเสนอก็มีแรงคุณพ่อคุณแม่เออคนคิดหาตัวเลขหาแนวทางก็สมองปลอดโปร่งนะคะ มีกำลังใจนะคะคำนวณตัวเลขมาฝากเราอีกนะคะ แต่ถ้าไม่มีไลค์ไม่มีแชร์เลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเซียนสองก็ไม่ค่อยมีแรงที่จะพูดนะคะ ไม่ค่อยมีแรงที่จะหามุกตลกๆนะคะมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้คลายเครียดนะคะ <laughs> ฝากแน่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันน้ำแน่นะคะ แนวทางนี้นะคะเลขคู่มหารวยเนาะงวดที่ผ่านมากับเขาเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะอ่าเดี๋ยวโชว์หลักฐานเก่าก่อนแน่จักหน่อยนะคะ อ่าเขาเป็นชุดเต็มนะคะที่เพิ่นให้มานะคะ แต่ว่าโตเน้นนะลุดไปพลาดไปนะคะ เข้าเป็นชุดเต็มแบบนี้นะคะ ที่แรกเพิ่นให้มาเก้าคู่เก้าหางแบบนี้ล่ะเออแล้วกะมาเขานี่โตล่องนะคะ คู่ล่องค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็คือ เขาไปที่สามหกหกสามบนนะคะ บาทที่หนีงวดนี้นะคะเพิ่นบอกว่าจะบ่ให้พลาดเลย คือคัดมาให้เน้นๆนะคะ พร้อมแยกมาให้เลยเพราะว่ามั่นใจแห้งงวดนี้นะคะ แยกบนเป็นบน แยกล่างเป็นล่างนะคะ และก็บอกพร้อมว่ามั่นใจแห้งว่าผมบอกบนต้องเป็นบน ผมบอกล่างต้องเป็นล่างนะคะ ให้เลขจับคู่มาบนสี่หางล่างสี่หางค่ะ คุณพ่อคุณแม่จังใดกะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ คือจังที่เซียนซองบอกเพิ่นมั่นใจแห้งอีหลีในงวดนี้นะคะ คิดว่าจะพา เอฟ ซี โชค เอฟ ซี มันนะคะ ได้เงินใส่ปีใหม่แน่นอนว่าสั่นอันนี้เจ้าของตัวเลขเพิ่นฝากมานะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ หามิโตถือใจเฮาเนาะหามิโตเป็นตะคือกะ คุณพ่อคุณแม่เห็นตัวเลขแล้วก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาบอกเซียนซองในวันโตได้เป็นตะคือเป็นตะมาหะนะบอกให้คอมเมนต์คลิปใดคลิปใดก็มีดอิ่มซิมอยู่แม่นหยังเกาะฮือฮือสิจังไดฮืออักเอาไว้ผู้เดียวบ่สันดิบ่แม่นดอกว่าซั่น เอฟ ซี ว่าแม่ก็บ่รู้คือกันว่าตัวใดมันเป็นตะคือ <laughs> เบิ่งมาหลายคลิปหลายสำนักแล้วยังตัดสินใจบ่ได้แม่ก็เลยบ่คอมเมนต์ว่าซั่นเด้สิแม่นสั่นตีเซียนส่องว่าเพราะตอนนี้เซียนส่องก็เมาตัวเลขคือกันคุณพ่อคุณแม่เออคำมากอะเออเมาเก๊กฮวยแน่เลยก็เมาตัวเลขไปพร้อมนะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะยังเหลือเวลาอยู่เนาะวันนี้วันที่ยี่สิบหกค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะเหลืออีกสี่หามเอ้ยหกมื้อนะคะค่อยสิฮอดจะถึงเดี๋ยวเฮาค่อยไปสรุปนะคะกันอีกเทื่อนึงก็ได้เลาะๆมือไกลสิออกเนาะ อ่านี่ แนวทางนี้นะคะเลขคู่มหารวยนะคะเพิ่นให้ตั้งซื้อคือเก่านะคะงวดที่ผ่านมาหนูตั้งว่าอย่างน้อ เดี๋ยวเด้ออ่ะนี่ อ๋อคู่มหารวยนะคะเพิ่นก็ให้ตั้งซื้อแบบนั้นเลยนะคะที่จริงงวดนี้นะคะเพิ่นบอกว่าสี่คู่มหารวยเนาะคือจังที่บอกไปนะคะเพิ่นให้บนมาสี่หางล่างสี่หางนะคะแต่ว่า ส่งมาใหม่อีกวังหันนี้บอกว่าให้ใส่ซื้อเก่าเด้อคู่มหารวยว่าสั่นอ้าวโอเคนะคะเจ้าของตัวเลขเพิ่นว่าจังสั่นกะตามนั่นเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ คู่มหารวย ประจำงวดวันที่สองมคค่ะ หกแปดนะคะ งวดนี้นะคะให้ตัวเด่นมาด้วยนะคะ บนให้ตัวเด่นเนี่ยคือสำหรับใครที่สิไปเมื่อยไปแลนก็แล้วแต่นะคะให้ตัวเด่นมาพร้อมนะคะแล้วก็จับคู่มาสี่หางแล้วก็ล่างก็ให้ตัวเด่นมานะคะแล้วก็จับคู่มาให้สี่หางคือกันนะคะ ดูในส่วนบนก่อน อ่า บนเนี่ยงวดนี้นะคะสองมกราคมสองห้าหกแปดนะคะเพิ่นบอกว่า ฟันมาเลยนะคะบนเด่นเก้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ บนเด่นไปที่เก้าเม็ดเดียวนะคะ จับคู่มาเนาะถ้าเก้าจะมานะคะ จะมาที่ เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าหก แล้วก็เก้าสามค่ะ งามอยู่ดีล่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่อ้าวบาทที่นี่ ส่วนเลขล่างนะคะ เลขล่าง ใครจะเอาไปเหมื่อยไปแหลนไปรูดอะไรก็ว่ากันไปนะคะฟันมาให้เลยนะคะงวดนี้เลขล่างมีเลขหาแน่นอนว่าสั่น ล่างเด่นไปที่ห้าเม็ดเดียวนะคะ อู้คือมาตรงกันหลายสำนักแถคุณพ่อคุณแม่ว่าหันเจนซองนำเสนอไปกับมีเลขนี่หลายคนอยู่ดิ เอ๊ะหามไว้อยู่บ่น้อเลขหานี่เนาะ อ่าคู่มหารวยบอกว่าล่างมีห้านะคะถ้าห้าจะมาจะมาที่ ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าหก แล้วก็ห้าสามค่ะ อ่าลองไปพิจารณาดูนะคะตามนี้เลยนะคะโอ้มีอีกอันนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ ฝากเลขสามตัวมาแน่หนึ่งหางแขนแขนหามีผู้มักนำนะคะแล้วก็ผู้ใดอยากตัดกะเอาตัดเอาเลยนะคะเอาไปตัดไปแล่นไปเลนเอาอีหยังก็แล้วแต่นะคะเพิ่นฝากมาหนึ่งหางให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะฝากเลขสามตัวนะคะฝากมาหนึ่งหางก็คือ เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ นี่ละ นี่ละไผสิไปวิ่นเอียงในเลขสามตัวกะว่ากันไปเนาะแล้วแต่จะพิจารณาว่าสั่น เดี๋ยวเซียนส่องทวนให้ฟังอีกรอบนึงค่ะคุณพ่อคุณแม่บ่ต้องให้อย่าฟังให้หนูนะคะ โอ้ยบอกสีจะไปไปฟังท่านดอกเออคือบ่โซ่ตัวเลขให้เบิ่งผัดดิเพิ่นบ่เบิ่งให้จบมันนะเพิ่นเห็นตอนหนูอ่าอ่านตัวเลขแล้วเพิ่นก็สิคอมเมนต์โลดจังซี่นะเอาฟ้าวสิโซ่ให้เบิ่งอยู่เอานี่ถึงเวลาแล้วนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะคู่มหารวยนะคะประจำงวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดค่ะ เน้นแยกเป็นบนเป็นล่างมาให้เนาะในงวดนี้นะคะ บอกว่าบนเด่นไปที่เลขเก้า ถ้าเก้าจะมาก็จะมีเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสาม ถ้าห้าจะอ่ะแล้วก็เลขล่างนะคะจะหาจะมาฝ่าวอไปก่อน <laughs> ส่วนเลขล่างนะคะฟันไปที่เลขห้านะคะจับคู่ก็มีห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าสามค่ะแล้วก็ฝากเลขสามตัวมาหนึ่งหางนะคะเผื่อมีคนชอบเนาะฝากมากก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะรู้สึกว่าแนวทางตัวเลขไหนนะคะตัวใดส่งคือกะคือจังที่บอกเนาะฝากคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันแน่นะคะว่าเออชื่นชอบคือการเออเลขนี่ละมันเป็นตามาแม่ก็ฟันได้ตัวนี้ละแม่ก็ไปได้มาคือกันก็เป็นตัวนี้ได้ลูกนะคะอีหยังสิกะแลกเปลี่ยนเนาะแนวทางกันได้นะคะใต้คลิปนี้นะคะในคอมเมนต์เลยนะคะ โอเคเนาะแคปหน้าจอนะคะ เอาชัดเจนแล้วนะคะมือนี้กะ ลงคลิปคำแน่นะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะทันอยู่นะคะเพราะว่ามันกะบ่ได้จอจันมากเกินไปนะคะแต่ก็บ่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเห็นคลิปบ่จังใดผู้ใดที่เห็นคลิปนะคะเชิญซองฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหลายๆแน่นะคะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะเป็นการ ให้กำลังใจกันด้วยแล้วก็ได้เป็นการเปิดการมองเห็นให้คลิปของทางช่องด้วยนะคะสิได้มีคนเห็นหลายๆเช่นซองก็สิได้มีกำลังใจเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาก่อนสิปิดคลิปนะคะกับฝากแน่นะคะช่วงนี้นะคะเซียนส่องส่งของทุกมื้อนะคะจนไปฮอดประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบนะคะอาจจะบ่ได้ส่งทุกมือเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะและกะช่วงนี้นะคะขนส่งอาจจะช้าแน่เพราะฉะนั้นนะคะผู้ใดที่ครีมกำลังสิเบิดนะคะจะสั่งไปตุนหรือสั่งไปใส่หรือสิลองใส่อิหยังก็ว่ากันไปให้ติดต่อมาสั่งไวๆนะคะเพื่อเวลาแน่จักหน่อยช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะขนส่งก็อาจจะล่าช้าหน่อยด้วยการจราจรแน่บุคลากรแน่นะคะเป็นการหยุดปีใหม่กันหลายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากสั่งหรืออยากอิหยังก็แล้วแต่นะคะให้เพื่อเวลานะคะฝากติดต่อมาสั่งนะคะในระหว่างนี้เซียนส่องส่งของให้ทุกมือนะคะแล้วก็พยายามจะไปส่งไปรษณีย์ให้นะคะจะได้ถึงไวๆนะคะส่งปุ๊บนะคะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันนะคะในส่วนไปรษณีย์นะคะแพงหน่อยแต่หนูจะยอมจ่ายให้นะคะค่าส่งมันแพงกว่าขนส่งอื่นแต่ว่าหนูจะยอมจ่ายให้ในช่วงนี้เพราะว่า มันถึงไวนะคะแล้วก็มีรับประกันเอียงประมาณนี้นะคะผู้ใดสนใจก็ให้ติดต่อมาตามเบอร์ที่หนูลงไว้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะคะผู้ใดมีไลน์ให้ใส่เบอร์นี้เข้าไปค้นหาปุ๊บขึ้นมาว่าบุญนำโชคสามนะคะให้ทุกท่านเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชททิ้งข้อความไว้ด้วยว่าสนใจครีมนะคะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้เนาะเอา โอเคนะคะคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะจังใดจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าแนวทางหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครฝากทุกท่านนะคะคอยติดตามไว้ด้วยนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ